รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สอง วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ และสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คืนนี้รูเบน อโมริมและลูกทีมก็จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันเกมสุดท้ายของปีด้วยเช่นกันนั่นคือ การเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเก้า ซึ่งก็ถือว่ามาครึ่งทางพอดีสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ไปด้วยในตัวครับสถานการณ์ก่อนเกมของทั้งสองทีมต้องบอกว่าต่างกันเยอะเลยนะครับสามเกมหลังสุดของผู้มาเยือนอย่างสาลิกาดงนั้นพวกเขาเก็บชัยมาลวดส่วนทางกับปีศาจแดงที่สามเกมลีกหลังชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือคือการแพ้และเป็นความพ่ายแพ้มาจากสองเกมล่าสุดของพวกเขาด้วยส่วนในตารางคะแนนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรั้งอยู่อันดับห้าด้วยการมียี่สิบเก้าคะแนนขณะที่ปีศาจแดงรั้งอันดับสิบสี่มีแค่ยี่สิบสองแต้มเท่านั้นและจากจำนวนสิบแปดเกมที่เล่นมาพวกเขาแพ้ไปแล้วมากถึงแปดนัดนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆและมาทำให้หัวข้อการพูดคุยเรื่องเป้าหมายที่เหลืออยู่ในเวลานี้ของพวกเขาดูจะไม่ใช่เรื่องของการขยับอันดับเข้าใกล้พื้นที่ top four อีกต่อไปแล้วแต่เปลี่ยนมาเป็นต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถเอาตัวรอดไม่ต้องไปลำบากดิ้นรนหนีตกชั้นกับทีมอื่นๆในโซนท้ายตารางเขาอย่างที่พวกเราสับหลอกเองเคยทำข้อมูลเอาไว้นั่นแหละครับว่าสื่อต่างประเทศเวลานี้เริ่มมีการพูดเรื่องความเป็นไปได้ที่จะเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนีตกชั้นกันบ้างแล้วนั่นเพราะคะแนนของพวกเขาเวลานี้แม้อาจจะยังดูห่างจากอันดับสิบแปดลงไปที่เป็นโซนตกชั้นค่อนข้างพอสมควรแต่ด้วยฟอร์มของปีศาจแดงตลอดฤดูกาลที่เปิดมาและการที่พวกเขายังไม่มีวี่แววเชิงบวกใดเลยว่ามีความลงตัวในทีมเกิดขึ้นโค้ชใหม่อย่างรูเบน อโมริมเองนั้นเข้ามาแล้วก็ชัดเจนว่าเขาหนักแน่นในหลักการระบบการเล่นหลังสามของตนเองในทางของการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศจึงเชื่อกันว่าความที่ทีมปีศาจแดงยังหาเสถียรภาพภายในไม่เจอนี่แหละครับที่สุ่มเสี่ยงมากจะทำให้พวกเขาต้องเจอเกมแพ้อีกหลายนัดและแนวโน้มฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสะสมยอดเกมแพ้ในพรีเมียร์ลีกแต่หลักเลขสองหลักหรือมากกว่าสิบนัดขึ้นไปมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากและบางการวิเคราะห์ก็ถึงขั้นชี้ว่าอาจเกิดขึ้นเร็วมากภายในสองเกมต่อจากนี้นั่นคือการเจอกับนิวคาสเซิลคืนนี้และตามด้วยทริปไปเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ห้ามกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้เลยก็เป็นได้สำหรับเกมคืนนี้ระหว่างปีศาจแดงพบกับสาลิกาดงในทางสถิติการเจอกันนับเฉพาะในเกมลีกในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเจ้าถิ่นมีสถิติที่ดีนะครับเพราะพวกเขาไม่แพ้เกมลีกในบ้านให้กับนิวคาสเซิลติดต่อกันมาแล้วเก้าเกมโดยหนล่าสุดที่ปล่อยให้ทีมจากไทยไซด์มาคว้าชัยชนะออกไปได้นั้นต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบสาม ที่พวกเขาโดนทีเด็ดของโยอันกาบายตัวเก่งในสมัยนั้นของนิวคาสเซิลถ้าจะถามว่านานแค่ไหนแล้วก็ต้องบอกว่าจนถึงวันนี้ผู้เล่นที่เหลือรอดมาคนเดียวจากชัยชนะครั้งล่าสุดที่สาลิกาดงบุกมาคว้าได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นก็คือจอห์นนี่อีแวนที่ลงเล่นตัวจริงเกมนั้นและปัจจุบันก็ยังมีสถานะเป็นผู้เล่นของปีศาจแดงแถมมีลุ้นด้วยว่าอาจจะถูกรูเบน อโมริมส่งลงสนามหากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสต้องการ rotation แนวรับคนใดคนหนึ่งสำหรับรูเบน อโมริมหนึ่งในสิ่งที่เขาคงไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือการพ่ายแพ้ส่งท้ายปีแน่นอนว่าปกติใครก็ไม่อยากแพ้แต่ที่บอกว่าคืนนี้มันพิเศษมากหน่อยก็ตรงที่ตัวของอโมริมคงไม่อยากจารึกชื่อว่าเป็นกุนซือที่พาทีมแพ้สี่เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นครั้งแรกนับจากช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพั พันยี่สิบสอง รอยต่อภายใต้การคุมทัพของราล์ฟ รังนิกในฐานะรักษาการมาจนถึงเอริกเทนฮากแต่ในเวลาเดียวกันเกมนี้โจทย์สำหรับนิวคาสเซิลผู้มาเยือนก็ถือว่าท้าทายไม่น้อยเพราะพวกเขาบุกมาชนะปีศาจแดงได้สำเร็จนอกจากจะจี้ top four ให้ไกลมากขึ้นและเป็นการบุกมาชนะปีศาจแดงถึงถิ่นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีมันยังจะหมายถึงชัยชนะ สี่ เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของพวกเขานับตั้งแต่มีนาคมถึงเมษายนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อีกต่างหากพูดง่ายๆว่าต่างฝ่ายต่างก็มีแรงจูงใจเป็นของตัวเองนั่นแหละครับงานนี้ขณะที่รอบวันที่ผ่านมามีบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พูดถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันในฐานะทีมเพื่อการสู้ไปด้วยกันในสถานการณ์ที่ทีมมีตัวเจ็บและการที่ทีมมีความเข้มข้นในการแข่งขันแต่ละตำแหน่งก็เป็นสิ่งที่แม็กไกวร์ยอมรับว่ารู้สึกดีทั้งต่อตนเองและทีมมันเป็นเรื่องดีนะที่ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งจริงๆต่างจากปีที่แล้วที่ผมคิดว่ามันยากมากจริงๆในการต้องเปลี่ยนผู้เล่นทุกเกมและหลายครั้งเราก็ไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดส่วนตอนนี้มันต่างออกไปเรามีฐานแนวรับที่มั่นคงและมีการแข่งขันในส่วนต่างๆที่เข้มข้นขึ้นมากนอกจากนี้แม็กไกวร์ยังกล่าวย้ำถึงในเรื่องของการแข่งขันภายในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งว่ามันสำคัญจริงๆนะสำหรับสโมสรแบบนี้เราต้องการคว้า trophy รางวัลผมจึงคิดว่ามันสำคัญที่เรามีการท้าทายแข่งขันกันมากขึ้นและก็จะมีในส่วนของเรื่องการสื่อสารกันภายในทั้งใน part แนวรับและทั้งทีมในสนามแม็กไกวร์กล่าวว่าผมคิดว่าการสื่อสารกันระหว่างผู้เล่นในแนวรับและเพื่อนร่วมทีมเป็นสิ่งสำคัญมากมันช่วยเติมพลังให้กับทีมและผมยังคิดด้วยว่าสำหรับผู้เล่นแต่ละคนเมื่อคุณต้องสื่อสารผ่านเกมคุณจำเป็นต้องมีสมาธิอย่างมากและผมคิดว่ามันยังนำพลังงานเชิงบวกมาสู่ทีมตัวอย่างเช่นถ้าคุณกดดันคู่แข่งอย่างหนักและได้ยินเสียงแผดดังมาจากแนวหลังมันสามารถส่งพลังและส่งต่อไปที่การรับรู้ของอีกฝ่ายได้อีกผมคิดว่ามันสำคัญมากหากคุณอยากเป็นทีมที่มีความดุดันในการเล่นเมื่อถูกถามเรื่องแรงจูงใจในการทำงานเวลาที่ไม่ได้มีบอลในครอบครองหรือที่ศัพท์เรียกว่า off the ball แฮร์รี่แม็กไกวร์ยอมรับว่าใช่เลยที่คุณต้องให้กำลังใจพวกเขากองหน้าอย่างพวกเขาต้องการยิงประตูให้ได้เยอะๆแต่ณเวลานี้การป้องกันในเวลาที่ไม่มีการครอบครองบอลก็เป็นส่วนสำคัญของเกมเช่นกันผมคิดว่าทีมชั้นนำทุกๆทีมต่างก็เป็นทีมที่มีกระบวนการป้องกันที่ดีที่สุดเมื่อพวกเขาไม่ได้อยู่ใน part การครองบอลมาทำให้พวกเขาเก็บบอลได้เพราะพวกเขาสามารถเอาบอลกลับมาได้เร็วสำหรับกองหลังอย่างเราเรื่องพวกนี้สำคัญมากๆขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะตัวเล่นเกมรับก็คือความดุดันก้าวร้าวไม่นุ่มนิ่มดุดันกับคู่แข่งขันก้าวร้าวในพื้นที่ลายเกมรับที่รับผิดชอบอยู่เพื่อให้เพื่อนคนอื่นได้มุ่งไปข้างหน้าเล่นด้วยความจริงจังสกัดบอลชนะจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งและพยายามตึงคู่ต่อสู้ไว้ที่ครึ่งสนามของตนผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริบทเกมยุคสมัยใหม่เพื่อที่คุณจะได้ทำผลงานที่ดีผ่านการทำงานเป็นทีมและเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งจากสัมภาษณ์ของแม็กไกวร์เช่นกันแต่เป็นอีกบริบทหนึ่งที่พูดคุยกับนักข่าวสกายสปอร์ตซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากระหว่างเอริกเทนฮากกุนซือคนก่อนกับรูเบนอมริมที่เข้ามาแทนและแสดงความเชื่อมั่นว่างานของรูเบนอมริมจะยากกว่าสมัยเทนฮากจากปัจจัยสำคัญหลักๆเลยก็คือวิธีการเล่นที่เทนฮากเน้นทำในส่วนของการ transition และโต้กลับซึ่งตรงข้ามสุดขั้วกับทางรูเบนอมริมที่เข้ามาเซตค่าการเล่นใหม่ให้ทีมเล่นในแนวทางการครองบอลและการยืนลายสูงไปจนถึงความนิยมในแนวรับแบบหลังสามของอโมริมที่เหมือนการต้องมาเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดแฮร์รี่แม็กไกวร์กล่าวว่า ประเด็นหลักๆเลยก็คือสไตล์ของผู้จัดการทีมและมันไม่ใช่กรณีที่พวกเขาสองคนมีแนวทางใกล้เคียงกันหากแต่พวกเขาสองคนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงในเรื่องสไตล์ฟุตบอลไปจนถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการและความคาดหวังที่พวกเขาเรียกร้องดังนั้นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านตรงนี้มันจึงไม่ง่ายพวกเราทุกคนต่างเชื่อมั่นในตัวของผู้จัดการทีมและทีมงานโค้ชของเขาผมมั่นใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะโค้ชรู้ดีว่าต้องทำอะไรเพื่อให้สโมสรแห่งนี้พังงาดกลับมาเขาเข้ามาสู่สโมสรและทำทุกอย่างที่เขาจำเป็นต้องทำและชัดเจนว่าเขาเรียกร้องการทำงานจากทุกฝ่ายมากจริงๆจากนั้นหัวคำถามโยงไปที่สถานการณ์ทีมในปัจจุบันที่พลิกผันมาอยู่ใกล้โซนตกชั้นมากขึ้นเรื่อยๆและอะไรต่างๆภายในทีมก็ดูค่อนข้างอึมครึมจากผลงานในหลายเกมหลังที่แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นักข่าวถามให้เลยมากกว่าว่าสิ่งเหล่านี้ที่กำลังเกิดขึ้นมีมันที่ทำให้อโมริมแสดงออกมาว่าเขาวิตกกังวลหรือหงุดหงิดเขาคือผู้ชนะเพราะงั้นผมจึงแน่ใจว่าเขาจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเขาเกลียดความพ่ายแพ้มากๆซึ่งก็แน่นอนว่ามันน่าหงุดหงิดเราอยากชนะเกมการแข่งขันพร้อมกับทำให้แฟนบอลมีความสุขกันบ้างเพราะฤดูกาลนี้มันยังไม่ใกล้เคียงคำว่าดีพอเลยด้วยซ้ำต่อด้วยเมื่อถูกถามว่าภายใต้บริบทที่ทีมต้องเก็บผลลัพธ์เป็นชัยชนะให้ได้เพื่อมาลดแรงเสียดทานที่ถาโถมใส่โค้ชและสร้างบรรยากาศที่ดีให้กลับมาอีกครั้งก่อนที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในเดือนหน้าที่เป็นเกมลีกนัดต่อจากนิวคาสเซิลคืนนี้แม็กไกวให้ข้อมูลในส่วนของทีมว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีการพูดคุยเป้าหมายอะไรเป็นการเฉพาะแม้สถานการณ์ทีมจะไม่สู้ดีนักเราแค่ทำทุกอย่างที่เราสามารถจะทำได้เพื่อยกอันดับทีมกลับขึ้นไปเรายังไม่สามารถกำหนดเป้าหมายจริงๆได้ในเวลานี้เพราะเรายังไม่ดีพอและยังไม่ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำกับอันดับที่เราอยากจะอยู่จริงๆในตารางลีกมันน่าผิดหวังจริงๆกับสิ่งที่เราทำมาจนถึงตอนนี้ทุกคนรู้เรื่องนั้นเรารู้ว่ามันไม่ดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้สำหรับเรื่องกระแสกดดันที่เกิดขึ้นจากผลงานในสนามซึ่งตกไปอยู่ที่รูเบน อมริมซะมากนั้นเอาเข้าจริงแล้วเวลานี้ไม่ใช่มีแค่กุนซือวัย สามสิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับเพราะในอีกทางหนึ่งนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟผู้เป็นหัวหอกสำคัญของงานบริหารภายใต้อินเนออสกรุ๊ปก็กำลังถูกเพ่งเล็งมากขึ้นโดยเฉพาะจากแฟนบอลปีศาจแดงเองที่เริ่มตั้งคำถามกันในหมู่พวกๆกันเองแล้วว่านี่มันอาจเป็นการหนีเสือป่าจระเข้หรือไม่อันเนื่องมาจากดูๆแล้วเซอร์จิมแรดคลิฟแทบไม่ได้ให้ feeling การบริหารที่ต่างไปจากสมัยของคนตระกูลเกลเซอร์เลยมากไปกว่านั้นเนี่ยเป็นกลเกมของคนมีเงินหรือเปล่าที่ให้เซอร์จิมแรดคลิฟมานั่งแท่นบริหารออกหน้าแทนเพื่อจะเป็นดั่งการชนแรงเสียดทานที่เคยมีไปยังตระกูลเกลเซอร์ให้เบาบางลงเพราะมีการถ่ายเทไปที่เซอร์จิมแรดคลิฟอย่างล่าสุดเองก็มีกลุ่มแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อเดอะหนึ่งเก้าห้าแปดตัดสินใจออกแถลงการณ์ที่เนื้อหาเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟอย่างเผ็ดร้อนโดยเนื้อหาของแถลงการณ์ก็คือพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความไม่เคารพแฟนบอลและดูถูกแก่นความเป็นสโมสรพวกเขาเข้ามาพร้อมคำมั่นและความคาดหวังแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาการบริหารมันตรงกันข้ามหมดพวกเขาขึ้นค่าตั๋วยกเลิกสิทธิพิเศษสำหรับเด็กๆและผู้สูงอายุที่เคยมีไปจนถึงมีการตัดงบที่กระทบต่ออดีตผู้เล่นและแฟนบอลเป็นการกระทำที่ชัดเจนว่าไม่เข้าใจโครงสร้างคำว่าพื้นฐานสโมสรและชุมชนเลยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่มันคือการที่ตระกูลเกลเซอร์ยังคงก่อหนี้เพิ่มขึ้นและพร้อมกันนั้นก็สูบเอาเงินออกไปในรูปแบบของดอกเบี้ย ส่วนเซอร์จิมแรดคลิฟก็ทำแค่การรีดเลือดใส่กลุ่มเปราะบางที่เป็นแฟนบอลที่ไร้ปากเสียง หากเราไม่คิดทำอะไรเลย บางทีมันอาจไม่มีแล้ว ซึ่งวัฒนธรรมแฟนคลับ สโมสรอาจกลายสภาพไปเป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนที่ขาดซึ่งความผูกพัน เราควรต้องลุกขึ้นตอนนี้ แสดงให้เห็นพลังของชาวแมนเชสเตอร์ หรือไม่เช่นนั้นอาจไม่มีโอกาสอีกเลยคงต้องคอยดูกันครับว่ารูเบน อมริมและลูกทีมจะมีแรงฮึดช่วยกันคว้าชัยชนะเกมสุดท้ายของปีคืนนี้ เพื่อมาบรรเทาเยียวยาสถานการณ์ทางอารมณ์ที่กำลังร้อนแรงของแฟนบอลได้หรือไม่ ย้ำอีกครั้งครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลคืนนี้เวลาตีสามตรงนะครับ